สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ในสาขาวิทยาศาสตร์กายภาพ เรื่อง การพัฒนาแผ่นห่ออาหารย่อยสลายได้จากกล้วยหอม ผสมสารโพรโพลิสในน้ำผึ้งชันโรงเพื่อถนอมอาหารค่ะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ สำหรับที่มาและแนวคิดของโครงงานนะคะ ปัจจุบันผู้บริโภคส่วนใหญ่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเพิ่มขึ้น โดยพยายามที่จะใช้วัสดุที่สามารถย่อยสลายได้ทดแทนวัสดุสังเคราะห์ แผ่นห่ออาหารจึงเป็นทางเลือกหนึ่งในการช่วยลดปัญหาขยะ การสร้างแผ่นห่ออาหารสามารถเตรียมได้จากพอลิเมอร์หลายชนิด เช่น พอลิแซคคาไรด์ โปรตีน และไขมัน โดยชนิดของแผ่นห่ออาหารที่สามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติ ที่มีความน่าสนใจมากที่สุดคือพอลิแซคคาไรด์นั่นเองค่ะ ซึ่งกล้วยหอมนะคะ เป็นพืชที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่งของประเทศไทย มีพอลิแซคคาไรด์ที่สามารถนำมาสร้างเป็นแผ่นห่ออาหารได้ และเมื่อนำมาสร้างเป็นแผ่นห่ออาหารแล้ว สามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติค่ะ สำหรับความโดดเด่นของผลงานและลักษณะเฉพาะของผลงานนะคะ ผลงานของเราเป็นผลิตภัณฑ์แผ่นห่ออาหารที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เนื่องจากสามารถย่อยสลายได้ภายในระยะเวลาน้อยกว่า หนึ่ง เดือน นอกจากนี้ยังมีสารโพรโพลิสในน้ำผึ้งชันโรงที่มีฤทธิ์ในการช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียอีกด้วย และที่สำคัญเลยคือ ผลิตภัณฑ์แผ่นห่ออาหารของเราปลอดภัย ปราศจากสารเคมี และยังสามารถรับประทานได้ด้วย เนื่องจากส่วนประกอบทั้งหมดทำมาจากฟู้ดเกรดไม่มีสารอันตรายใดๆเลย ผลงานและวิธีการใช้งาน แผ่นห่ออาหารของเราสามารถนำไปห่อขนม ลูกอม หรือทอฟฟี่ได้ ทดแทนการใช้กระดาษหรือพลาสติกในการห่อค่ะ ประโยชน์ของผลงานต่ออุตสาหกรรม เศรษฐกิจ และสังคม ช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจโดยการนำกล้วยหอมสุกที่ไม่สามารถรับประทานได้แล้ว มาพัฒนาต่อยอดให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์แผ่นห่ออาหารค่ะ และเนื่องจากผลิตภัณฑ์แผ่นห่ออาหารนำมาห่ออาหารหรือขนมได้หลากหลายประเภท สามารถเพิ่มอัตราการจ้างงานโดยมีผลิตภาพได้ค่ะ พวกเราทั้งสามคนขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ